ที่เรามาพักผ่อน มาแบบเนี้ย เราต้องปล่อยสมอง ให้เขารู้สึก เบาสมอง โล่ง แล้วมันจะมีผลมาถึง ร่างกาย ร่างกายก็มีความรู้สึกว่า เบา ผ่อนคลาย นี่หลักการข้อแรกของการปฏิบัติ ขอให้ได้ตัวนี้ก่อนนะทั้งกายทั้งใจนะ
แต่ผมว่าอยู่ที่ใจนะอาจารย์
เชิญก่อน
กายไม่มีผลอะไรเลย กายอาจารย์จะทำงานเขาหนักขนาดไหนเขาก็เป็นคือกาย แต่ใจอย่างเดียวอ่ะถ้าเราไปยึดติดกับตรงนั้นผูกพันแต่ตรงนี้ ให้กายแข็งแรงก็เถอะแต่ใจมันอ่อนแออาจารย์
เชิญก่อน
โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาง่ายนะ เพราะร่างกายคิดว่า คนเราไม่เกิน 80-90 ก็ไม่พร้อมจะทำอะไรละ เดี๋ยวมันจะปรับมันเองว่าไม่ควรทำอะไรบ้าง
เชิญก่อน ทีนี้ไอ้ตรงที่คำว่าผ่อนคลายตะกี้เนี่ยที่พระอาจารย์พูดให้ฟังนั่นน่ะ ดูเหมือน มันจะไม่เกี่ยวอะไรกับการปฏิบัติแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของปัญญานะ ศีลสมาธิปัญญานะ
ถูกปัญญาสำคัญ
ไม่งั้นน่ะ คนขี้เกียจทั่วๆไป ให้เป็นอย่างนั้นหรือก็ไม่ใช่ คนขี้เกียจทั่วๆไปเนี่ยกลายเป็นสั่งสมกิเลส อาจจะไปสั่งสมกิเลสก็ได้ แต่ที่พระอาจารย์พูดให้ฟังว่า พอความรู้สึกจิตใจของเราเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันมีผลมาถึงร่างกาย มันมีผล
อันนี้ ทางอ้อมมีทางอ้อม
ใช่ใช่ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึง ให้ภิกษุเนี่ย เป็นผู้มีกิจน้อย การงานน้อย เพื่ออะไรเพื่อมีผลทาง สุขภาพจิต สุขภาพร่างกาย มันจะเบาใจเบากายเบา ศีลสมาธิปัญญามันก็เกิดที่ความรู้สึกนี้มันง่าย สมาธิมันก็เกิดง่ายนะสำหรับคนที่จิตใจปลอดโปร่งนะ นี่คือหมายถึงตรงนี้นะ
ต้องทำบ่อยๆเมื่ออาจารย์
เชิญป่อน
จะทำให้เราเรียกจิตได้เร็วขึ้น กำหนดจิตได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ ทีนี้ ไอ้ตรงที่ว่ากำหนดจิตเนี่ย ไม่ถึงกับไปเพ่งจ้อง เพราะไปเพ่งจ้องมันจะไปเหมือนกับนี่นะโยมมันจะไปเหมือนกับตรงที่เรามีงานมากๆอะต้องใช้สมอง เหมือนต้องไป กดดันตัวเอง เพราะฉะนั้นคำว่ากำหนดจิตหรือมีสติสัมปชัญญะ มีปัญญา รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย มันมาพร้อมกับความผ่อนคลายของความรู้สึก ผ่อนคลายของร่างกาย จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลมันจะผ่องใส เนาะ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ย เราค่อยๆตะล่อมตะล่อม เช่นเอาใจเขาก็ยัง ห่วงเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่เนี่ย ถ้าเขาคิดไปเขาไม่สงบ ก็เพียงแค่เข้าใจเท่านั้นเอง อย่าเพิ่งไปหักดิบเขา อย่าเพิ่งไปหักดิบ
ให้ปล่อยวางไปเรื่อยๆ
แค่รับรู้เขา เขาจะลอยไป พอรู้ตัวขึ้นมา เขาก็มาแล้ว เหมือนไปเองแล้วก็กลับมาเอง ส่วนใจที่ ปลอดโปร่งเบาสบายเนี่ย เหมือนมีความเป็นกลาง มีความเป็นกลางนี่คือทางสายกลางนะ มัชฌิมาปฏิปทานะตัวนี้นะ <laughs> ถ้าเข้าใจเนี่ยเราจะเข้าใจว่าหมายถึงอะไรตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นคำว่ากำหนดจิตเนี่ย ไม่ถึงกับไป บังคับ ไม่ถึงกับไปบังคับ แต่มีความเป็นกลาง อนุโลมตามเหตุตามปัจจัยเขา คำว่าบังคับเนี่ยเขาไม่อนุโลมเนาะ เช่น ใจเขาฟุ้งใจลอยไม่สงบ จะไปบังคับเลย ให้สงบ
ตัวเราหรือคนอื่น
หมายถึงคนที่เขาวางใจไม่ถูกอ่ะ
อ๋อตัวเราเองใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นคำว่าวางใจถูกมีใจเป็นกลางเนี่ย
ต้องฝึกอาจารย์ต้องฝึก
ต้องฝึกสิต้องฝึกสิ
พูดได้ทำไม่ได้หรอกต้องฝึก
นะ ทีนี้ กำลังจะคุยกันนะว่าตอนเนี้ย วิธีฝึกที่ถูกต้องก็คือ โอ้นี่แหละที่พระอาจารย์พูดให้ฟังเนี่ยวิธีฝึกที่ถูกต้องเนี่ย มันต้องมีความเข้าใจ ฉลาดพอสมควรแหละนะ ถ้าไม่เข้าใจ ออกไปบังคับเลย บังคับให้สงบ ก็กลายเป็นไปกด จิตไปบังคับจิตให้สงบ สงบอยู่ที่ไหนล่ะ ลมหายใจบ้างยืนเดินนั่งนอนบ้าง ไม่ให้มันลอยไป ไม่ให้มันฟุ้ง
ก็ดึงจิตกลับมาหา
ใช่มันมีอยู่สองอย่าง ดึงมา เพราะไม่อยากให้มันไป
อย่าไปคิดเรื่องนั้นต่อละให้กลับมาเราจะพักผ่อนละ อย่าไปทำเรื่องงานละ
ยอม เข้าใจตรงกันนะ เขาลอยไปเนี่ยเพียงแค่รู้แล้วก็
ดึงกลับมา
เพียงแค่รู้ ที่จริงตอนที่เขารู้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ไปแล้ว มันจะมีความรู้สึกเบา
แต่เรื่องอื่นก็มาอาจารย์
มันจะเบามาก นะตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นการพูดคุยกัน ทีนี้ คำพูดว่าดึงเนี่ย บางคนฟังแล้วเนี่ย มันกลายเป็นไปบังคับ คือไม่อยากให้ไป ก็เลยดึงกระชากมา เพราะงั้นวิธีพูดเบาๆก็เลยพูดซะว่า แค่รู้ ทีนี้เมื่อรู้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันใช่ไหมล่ะ เมื่อรู้แล้วก็อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเอง เพราะว่าตอนที่เขาลอยไปน่ะเขาไม่มีสติ จิตไม่มีสติ พอรู้ตัว สติก็มีแล้ว เขาก็อยู่กับปัจจุบันแล้ว มันเลยเบา นี่วิธีสื่อพูดคุยกันนะ มันก็จะตรงกัน ทีนี้ตรงที่บอกว่าอยู่กับปัจจุบันแล้วมีความรู้สึกโปร่งเบาเนี่ยนี่แหละคือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ให้เราฝึกอย่างนี้ ไม่บังคับ
อ๋ออย่างนี้คือสมมติว่าอันนี้เหตุการณ์ที่เคยเจอก็คือว่า
เชิญก่อน
เรากำลังคิดเรื่องงานอยู่ชิ้นหนึ่ง แต่ด้วยว่าเราหลับตาอยู่ เรากำลังมโนภาพว่าถ้าเป็นทำอย่างนี้มันจะเกิดอย่างนี้ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ในงานนะอาจารย์
เชิญก่อน
เราก็นั่งแล้วก็ คิดไปแต่เราก็ มีสีหน้าที่หน้าตา ลูกน้องเดินมาถาม วันนี้เฮียใจลอยจังเลยอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งเราก็บอกว่า เธอเห็นฉันใจลอย แต่งานฉันออกมาแล้ว3-4โปรแกรมแล้วเดี๋ยวเธอไปทำตามที่ฉันบอก
อืม
ผมก็เขียนงานก็คุณมาทำอย่างนี้นะใช้เหล็กตรงนี้ใช้ตรงนี้อย่างนี้นะ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเขาก็ไม่รู้
อืม
เราไม่บอกเขา อ่ะคุณใช้ตามนี้ไปแล้วปัญหาอะไรคุณไปแก้เอาเอง
อืม
หรือมีปัญหาอะไรจริงมาหาเรา อย่างเงี้ยเขาหาเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเฮียนั่งอย่างนี้ไปนานมากแล้วนะคิดว่าเฮียใจลอยแล้วหรือหลับไปแล้วบอกเปล่า
อืม
เรากำลังคิดงานอยู่
อ๋อไอ้ตรงนั้นน่ะคือมันจำเป็นต้องใช้ความคิด
ต้องมโนภาพเอา
ใช่
เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นบอล
เอาเหล็กตัวนี้มาใส่ตัวนี้เข้าไปเพิ่มตัวนี้เข้าไป
อืมอืมอืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
ทีนี้การใช้ความคิดแบบนั้นกับ งานแบบนั้นกับงานแบบวิปัสสนา ต่างกัน
ต่างกัน
เราต้องปล่อยมันไป
ใช่งานแบบวิปัสสนาจิตนี่จะต้องอิสระ
อยู่ที่ว่าเราอยู่ช่วงเวลาไหน ใช่ไหมคะ
ใช่ สมองจึงมีความรู้สึกว่า ปลอดโปร่งโล่งเบา มันจะเกิดสมาธิง่าย ความรู้สึกแบบเนี้ย มันจะไม่เหมือนในตรงที่เราไปคิดงาน เรามุ่งที่จะให้งานมันเดิน
หาทางออกของงาน
ให้งาน ใช่ แต่การปฏิบัติวิปัสสนาไม่ใช่ เราไปใช้ความสมองไม่ใช่ใช้ความคิดใช้สมองแบบนั้นไม่ใช่ เราต้องหยุดงานแบบนั้น จึงเท่ากับ ไม่มีเครื่องกังวล นี่ เป็นพื้นฐานท่านจึงบอกว่าให้ตัดเครื่องกังวลใช่ไหม เครื่องกังวลทั้งหลายนั่นน่ะ ถ้ามีเครื่องกังวลใจเขาก็กังวลเขาก็ไปอยู่กับ งานที่เขากังวลนั่นน่ะ มันจำเป็นต้องทำงานเนี่ย ใช้สมองทำงานตะกี้เนี่ย แต่ว่า เป็นกุศลก็ได้โยม เป็นบุญเป็นกุศลก็ได้งานน่ะนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็น ไม่ดีไม่ใช่อย่างนั้น แต่ถึงจะเป็นกุศล ก็เป็นกุศล อีกประเภทหนึ่งนะโยมนะ ที่วางแผนทำงานน่ะ แต่กุศลขั้นวิปัสสนาสมาธิเนี่ย เป็นขั้นภาวนา
ภาวนา
ภาวนาเอามันมีทานกุศล ทำบุญทำทานน่ะต้องจัดแจงสิ่งของไหม ต้องจัดแจงไหม หาข้าวหาของมาต้องจัดแจงสิ
คืออาจารย์เราจะทำบุญเราไม่ต้องเตรียมของก็ได้อาจารย์ เช่นว่า
หมายถึงเรื่องทานน่ะ มันมีงานบางอย่างต้องทำ
เรา อันนี้มีคนจัดการไปแล้วหรืออาจารย์
ก็ต้องคุยกับเขาใช่ไหม ก็ต้องสั่งเขา
คือทานหลวงพ่อบอกว่า จะให้ทานอย่ากำหนดคนอย่ากำหนดใคร เมื่อพบเห็นก็ให้ทาน เช่นเขาคนนี้ขาดอุ้ยขาดมากคนนี้
เดินปอน
เราไม่รู้ขาดอะไรหรอกแต่เขาต้องการปัจจัยเพื่อไปหาสิ่งที่เขาต้องการมาใช้กับเขา
เดินปอน
ก็ให้ทานไปแทนอย่างนี้
เข้าใจเข้าใจ คือเป็นบุญเป็นกุศลได้
อืม
ไม่ใช่ว่าจิตใจเราจะขุ่นมัว
อืม
ในที่นี้นะ แต่เมื่อเทียบกับงานวิปัสสนานี้แล้วเนี่ย งานวิปัสสนาเนี่ย เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับธรรมะล้วนๆท่านจึงเรียกว่า อยู่กับรูปอยู่กับนาม
อืม
เคยได้ยินใช่ไหมล่ะ
ตัวนี้แยกไม่ออกอาจารย์
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆฟังไป
ผมยังแยกไม่ออกตรงเนี้ย
ไม่อยู่กับคนนั้นคนนี้ เช่น ใจคิดไปลอยไปถึงคนโน้นคนนี้ ก็ให้เข้าใจว่า ใจกำลังทำงาน ใจนั่นแหละ คือนามธรรม เนี่ยเราทำความเข้าใจเพียงแค่นี้ อ้าวร่างกายเราล่ะ ขยับเนื้อขยับตัวทำโน่นทำนี่ล่ะ ก็เป็นรูปธรรมไป เอาเพียงแค่ อาการสภาวะของรูปของนาม อันนี้ขั้นวิปัสสนานะเป็นภาวนากุศล ในขณะที่รับรู้อยู่อย่างนี้สติสมาธิปัญญามันก็ทำงาน อีกอย่างหนึ่ง โอ้โหขั้นนี้คุยไปนี่ก็ลึกซึ้งไปนะ เอาเราออก <laughs> เอาเราออก เอาความคาดหวังของเราออก เอาปกติเราทำงานทั่วๆไป เราก็ต้องทำงานใช่ไหมเราก็ต้องคิดใช่ไหม เราไม่ได้มีใจนะว่าเอาเราออกนะ ไม่ เรายังเกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้ ถึงจะเป็นกุศลก็เป็นกุศลขั้นที่เกี่ยวข้องกับสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้ เราฟังไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคุยเรื่องการปฏิบัติตรงนี้เนี่ย มันจึงเป็นลักษณะของภาวนากุศล ขั้นประณีต ขั้นประณีตของ พระพุทธศาสนา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วิสุทธิ วิสุทธิ เป็นเส้นทางบริสุทธิ์จากกิเลส จากกิเลสตัณหา จากมิจฉาทิฏฐิ เช่นเห็นว่ามีตัวมีตนของเราอยู่ อันนี้เราก็ต้อง ให้เขาวางใจให้เขาค่อยๆคลายจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนของเราไป
ใช่อีโก้ไหมอาจารย์
ฮะ
ที่เรียกกันว่าอีโก้อีโก้ก็ตัวนี้ไหม
อีโก้ตัวเรา
ใช่ไหม
ใช่ ต้องคลายตัวนี้ออก
เดี๋ยวอาจารย์
<laughs>
ถ้าอาจารย์ยังเดินเข้าบริษัทอยู่เหมือนเดิม ยังไปทานข้าวกับผู้บริหารเหมือนเดิม คนที่อยู่ข้างล่างกว่ามันก็ต้องเชิดชูเราเหมือนเดิมอาจารย์ อาจารย์นึกออกไหม
ตรงนั้นน่ะ เป็นอีกช่วงหนึ่งสิ ไอตอนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง
ใช่
ตอนที่เราไปทำงานเกี่ยวข้องกับสังคมน่ะอีกตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอย่าไปสังคมดีที่สุดเลยอาจารย์
คืออย่างนี้ <coughs> อันนี้เราคุยกันให้เข้าใจก่อนว่า พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ท่านหมดกิเลสแล้ว แต่เวลา ท่านมาเข้าสังคมเนี่ย ท่านก็จะใช้เป็น นะ แต่ใจของท่านเนี่ยกิเลสหมดแล้วนะมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายเนี่ยขาดไปหมดเลย ไม่มีเลย แต่เวลาท่านเกี่ยวข้องกับสังคมท่านก็เกี่ยวข้องกับพระอานนท์ พระโมคคัลลาสารีบุตร นางวิสาขา อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีพระเจ้าพิมพิสาร ก็เกี่ยวข้องกันอยู่ แต่ท่านบริสุทธิ์ใจของท่าน